ฮ้อนเนาะ
อืมเปิดเอากันข้อยก็บ่ทันหิวยำได้บ่ละหมูย่าง
ได้
นุ่มอยู่เด้ล่ะ
เดี๋ยวได้กินข้าวกับบังนัด เออเอามือใส่แล้วมันจังแซ่บแม่
อืมเอามาว่ากูอีกแล้วกระโดดไปเลยบัด
อีหยังก็อีหยังก็
กระโดดเตะ
อีหยังก็
ฉันมาว่ากูมัน
บ่อีพรหยังก็
ว่าตอนกลาง
เอออีพรสอนกลางอย่ามาว่ากูเด้อกูโดดเตะเด้อมัน <laughs> นักเลงคักเนาะ <laughs> กินข้าวเอามือปุ่มกินกับบักนัดกับบักหยังข้าวเจ้านุ่มๆกิน แลนลองลองลองตีอ้าวอีตุปุติปินี่ก็ได้ <laughs> แต่มาหุ้งอยากแล้วว่าตำให้แน่ค่ะ คือบ่บ่เอาเลย
เอาไปได้
อืม
แหลกปลานี่ก็บักนะ
อืม กินหมูย่างกับบักนัด
แคบยิ่งหมูย่างก็แล้ว
อืมเมื่อเช้ามันกินข้าวกับแมง กินแซ่บก็กิน หมูย่างแซ่บอยู่แล้วว่าที่แม่กินข้าวได้อยู่ได้ถือว่ากินข้าวได้ได้อายุเก้าสิบปีเนี่ยพี่น้อง แล้วอายุเก้าสิบปีแล้วซอยเหลือตัวเองได้แล้วกินข้าวได้ อืม ถือว่ากินกินได้ทุกคาบว่าซั่นเถอะจ้ะพี่น้องแบบว่าเราบ่ได้ว่าโอ้กูบ่หิวข้าวบ่มีเด้เนาะคำว่าเราว่าบ่หิวข้าวเนาะแม่นบ่แม่
อืมบ่บ่บ่
อืม
ถามว่าหยังก็บ่ว่าบ่จักอย่าง
มีมีแต่ว่าสุแล้วนะทีกูหิวข้าวอืม
เอาหมด เอาหมดตัวแนวทำให้หยัง
อืม อืม แม่นแท้ได้เป๊กนี่แฮ่งกินข้าวแซ่บแม่นบ่แม่
แม่น
อืมกินโลดแม่เก้าสิบปีแล้วล่ะเป๊กโลด ตามสบายตามอัธยาศัยเลยสัตว์บ่ได้เมาพร่ำเพรื่อบ่ได้หยังดอกยามมีเราก็จังเป๊กจ้ะยามบ่มีเราก็บ่เป๊กแต่ว่าถ้าเราได้เป๊กลูกหลานมาพาเป๊กลูกเขยพาเป๊กนี่เอ้ยเรากินข้าวแซ่บอย่าอายุวัฒนะเนาะแม่เนาะ
อืม
เอาไข่ต้มคือบ่เอามา
เร็วบ่หัวไปต้มข้าวเนาะ
ต้มไข่ละสิ
อืมต้มไข่มื้อนี้บ่ทันได้กินเด้
เอากินแล้วบางนัด
เออเอาคาบแรง
เอาไว้แล้วกินมื้อแลง
เอาคาบนี้หรือคาบแรงขันคาบ แต่มันต้องมีเสริม
ครับรุ่นจ้าตาดีมา
เออ อืม
อืมครับผม
เออ กิน <laughs> ขาดบ่ได้ต้มไข่ปูดองแซ่บเด้ละติ
ปูดองปูดองพุ่น
อืม
มันเด้อ
ปูดองมันนะปูนาก้นได้จ้ะเด้อบ่แม่นปูบ่แม่นปูที่ว่าไปสอนเอาดูดเลยแม่
อ่ะเลย
ใช้บัวนั่นมัน
หยัง
กระดองเตี๋ย
ดอง
กระดอง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เอิกหรือกระดอง
ดองเอิกมันเอาบ่ไหว
ดองติ
อืม
ดอก
เออเอิกเลยจิ้มเอาอืม ยามว่ามันดิบได้แม่แล้วว่าเอ้ยแต่งัวตัวใหญ่กว่านี้แล้วหั่นว่า
บ่ได้เอาถ้วยมาให้เด้อ เด้แม่ฝานั่นล่ะ
กูก็ใช้
เอาฝา
เออ
แมน
นั้นห้อง
เออก็
ฝา
กันเอา
วาง
นี่ละเออ
เดี๋ยวจังไปล้างเอา
ใส่ฝานั่นล่ะ
ใช้แมนฝานี่ละ
พุ่นน่ะเบิ่งมัน
อืมทนดูดจุบๆระวังแน่ล่ะ
อืมเอาซ่อนนั่นก็ได้นะ
ไหลลืดลงคอก่อนเด้อไป
กันไปอิ่มละมั้งไม่กินมัน
เออ ค่อยๆเด้อค่อยแกะ กินเลย อันใดแซ่บอะแม่ <laughs> กินแล้วก็ไปวางถือตาหมากล้มคุบตาหมากเจากของอีก
เก็บงานตาหมากคงปะ
อืมโม่ <laughs> อากิน
มันจะบ่ถือตาหมากไปจะบ่ลมเนาะ
เออ แม่นอยู่แล้วเราอันหนักตาหมากแล้วนำ
อืม อืม อย่ารักท่านี่กับหัวดอนคุ้นทั้งนั้น
อาหมูจางเลยเข้มเหรอแม่
พอดีจิละดีกูก็ว่าพอดี
เออ เออเอากิน เออ
หามันมันจักหน่อยก็
มาทายผู้เฒ่าชีวิตบ้านๆอีสานบ้านเฮาจะพี่น้องบ่มีหยังนอนตื่นแล้วก็ขึ้นแล้วก็กินว่างหันเขียวเดี๋ยวมึงแล้วละติละตี
อืม นอนลุกขึ้นแล้วหิวไปหาโหรับเฮา
นอนตื่นขึ้น เออเขียวไปมึงมาอ้อยมาอิงอยู่แต่พะนะโอ้ความเว้าหลายคักขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องอะบ๊ายบายลูกหลานแน่นั่นอืมอ่าขอบคุณจ้ะ.
อืม มื้อนี้แดด มื้อนี้แดดคักว่ะ